คุณคือนักวิจัยที่กำลังมองหาพื้นที่เพื่อส่งต่อองค์ความรู้สู่ระดับสากลอยู่ใช่ไหมคะ ขอแนะนำ JIBMR Journal of Innovative Business Management Research ที่นี่เราไม่ได้แค่ตีพิมพ์งานวิจัย แต่เราตั้งใจส่งเสริมให้ผลงานของคุณถูกมองเห็นในวงกว้าง มั่นใจได้ในคุณภาพที่ได้มาตรฐาน ด้วยกระบวนการกลั่นกรองจาก peer reviewer ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุด การส่งบทความกับเราไม่มีค่าใช้จ่ายในทุกขั้นตอนค่ะ ร่วมยกระดับงานวิจัยทางธุรกิจและการจัดการไปกับเรา ส่งบทความของคุณมาที่ JIBMR วันนี้ ให้โลกได้เห็นศักยภาพของคุณค่ะ
เวลาที่เราไถหน้าจอไปเรื่อยๆ ดูเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ย เคยสงสัยกันว่า เอ๊ะ อะไรกันแน่ คือจุดที่ทำให้เราตัดสินใจกดซื้อจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าชอบนะ แต่มันต้องมีอะไรที่ลึกกว่านั้น วันนี้เราจะมาถอดรหัสความคิดของนักช็อปกัน โดยอิงจากงานวิจัยชิ้นล่าสุดเลย ที่จะมาบอกเราว่าอะไรคือตัวขับเคลื่อนยอดขายที่แท้จริง คือในโลกที่ตัวเลือกแฟชั่นมันมีเป็นพันๆแบบบนหน้าจอเนี่ยนะ อะไรคือไอ้เสี้ยววินาทีนั้น ที่ทำให้เราหยุดนิ้ว แล้วตัดสินใจว่า โอเค เอาตัวนี้แหละ กดเพิ่มลงรถเข็นเลยคำถามนี้แหละคือหัวใจของสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้
โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูผลลัพธ์กันเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจบริบทกันนิดนึงก่อน คืองานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาไปเจาะตลาดแฟชั่นออนไลน์ในกรุงเทพเลยนะ แถมยังเป็นช่วงหลังโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นยุคที่ตลาดมันเติบโตแบบโอ้โหก้าวกระโดด แล้วการแข่งขันก็ดุเดือดสุดๆด้วย
เอาล่ะ ส่วนแรกที่เราจะมาเจาะลึกกัน ก็คือสภาพของตลาดแฟชั่นออนไลน์ในกรุงเทพนี่แหละ เราต้องเห็นภาพสนามแข่งขันกันก่อน ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เพราะนี่คือฉากหลังที่สำคัญมากๆ ของการตัดสินใจซื้อทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกัน พอเห็นภาพรวมของตลาดแล้ว ขั้นต่อไปคือการทำความเข้าใจคน เราจะมาเจาะลึกกันว่ากลุ่มตัวอย่างในการศึกษานี้ เขาเป็นใครกันแน่ เพราะการที่เรารู้ว่ากำลังพูดถึงใครเนี่ย จะช่วยให้เราเข้าใจเบื้องหลังการตัดสินใจของเขาได้ชัดขึ้นเยอะเลย แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่การสำรวจเล่นๆนะ งานวิจัยนี้เขาเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นผู้หญิงวัยทำงานในกรุงเทพมากถึง สี่ร้อย คนเลยนะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะพอที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมที่มันเอ่อน่าเชื่อถือได้เลยทีเดียว ทีนี้พอลองเจาะลึกลงไปดูว่าพวกเขาทำงานอะไรกัน ก็เจอเรื่องน่าสนใจมากเลย คือหลายคนอาจจะเดาว่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นกลุ่มข้าราชการ มีสัดส่วนเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดังนั้น ถ้าให้เราลองวาดภาพนักช็อปส่วนใหญ่จากงานวิจัยนี้ดูนะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว จบปริญญาตรี แล้วก็มีรายได้ต่อเดือนอยู่ช่วงประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทนี่แหละ คือโปรไฟล์ของคนที่เรากำลังจะเข้าไปนั่งในใจเขากัน เอาละทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วปัจจัยอะไรล่ะ ที่มันใช่จริง ๆ ที่ผลวิจัยเขายืนยันด้วยสถิติเลยว่า นี่แหละ คือสิ่งที่มีผลกับการตัดสินใจซื้อจริง ๆ ไม่ใช่การเดาสุ่ม ที่น่าสนใจมากก็คือ งานวิจัยนี้เขาไม่ได้ใช้ความรู้สึกมาวัดผลนะ แต่เขาใช้สถิติล้วนๆเลย แล้วก็กลั่นออกมาเป็นปัจจัยสำคัญได้ทั้งหมด แปด ข้อ ซึ่งเจ้า แปด ข้อนี้นี่แหละ คือกุญแจที่จะมาไขความลับว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ยอดขายมันพุ่ง เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนเลย กลุ่มพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยแรกก็คือ ใคร พูดง่ายๆ ก็คืออิทธิพลจากคนรอบตัวเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือดาราคนดังที่เราติดตามอยู่ ส่วนปัจจัยที่ สอง ก็คือ เมื่อไหร่ แน่นอนว่าก็คือการซื้อในช่วงเวลาที่มันใช่สุดๆ อย่างเช่น ช่วงโปรโมชั่น หรือช่วงเทศกาลต่างๆ นั่นเอง กลุ่มต่อมาคือเรื่องของคอนเทนต์หรือการตลาดเชิงเนื้อหา และตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะผลวิจัยเนี่ยมันชี้ชัดเลยว่าคอนเทนต์ที่โดนใจจริง ๆ คือคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือคอนเทนต์ที่มันกระตุ้นอารมณ์ทำให้รู้สึกสนุก รู้สึกอิน คอนเทนต์พวกนี้มีพลังมากกว่าคอนเทนต์แบบอื่นแบบเห็นได้ชัดเลย และกลุ่มสุดท้ายเป็น สี่ ปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวสินค้าแบบเพียวๆเลย คือทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาเห็นและสัมผัสได้จากหน้าจอเลยนะ เริ่มตั้งแต่ performance หรือประสิทธิภาพการใส่ ใส่แล้วเป็นยังไง features หรือดีไซน์เก๋ๆที่ไม่เหมือนใคร ความตรงปกของสินค้า คือของที่ได้มามันต้องเหมือนในรูปเป๊ะๆ และสุดท้ายคือ aesthetics หรือพูดง่ายๆ ก็คือความสวยงามโดยรวมของการออกแบบนั่นแหละ โอเค เราเห็นปัจจัยที่มัน work ไปแล้วใช่ไหม แต่บางทีนะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในงานวิจัย มันกลับเป็นสิ่งที่งานวิจัยบอกเราว่า มันไม่ work ต่างหาก ในส่วนนี้เนี่ย เราจะมาดูปัจจัยที่หลายคนคาดไม่ถึงว่ามันไม่มีผล ว่าน่าจะทำให้นักการตลาดหลายคนต้องเกาหัวเลยล่ะ ใช่แล้ว บางทีพลังของงานวิจัยชิ้นนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเจออะไรใหม่ ๆ แต่อยู่ที่ว่ามันกล้าที่จะหักล้างความเชื่อเก่าๆ ที่เราเคยยึดถือกันมาต่างหาก ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลย คือความเชื่อเดิมๆของนักการตลาดที่ว่าคอนเทนต์ต้องเน้นแก้ปัญหา สินค้าต้องทนทานมากๆ หรือบริการหลังการขายต้องเลิศผลวิจัยนี้บอกว่าปัจจัยพวกนี้ไม่มีอิทธิพลอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติเลย ย้ำนะคะว่าไม่มีผลเลยกับการตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงวัยทำงานในกรุงเทพ และนี่ไม่ใช่ว่าเราตีความกันไปเองนะ นี่คือประโยคที่ยกมาจากบทคัดย่อของงานวิจัยแบบคำต่อคำเลย ซึ่งมันตอกย้ำให้เราเห็นแบบชัดๆ เลยว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันสำคัญมากๆมากๆเนี่ยพอเอาเข้าจริงในบริบทนี้อาจจะไม่ใช่ตัวตัดสินหลักเลยก็ได้ค่ะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรมีผลอะไรไม่มีผลคำถามต่อมาก็คือ so what แล้วไงต่อ ในส่วนสุดท้ายนี้ล่ะ เราจะมายำข้อมูลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน แล้วสกัดออกมาเป็นแนวทางที่แบรนด์ต่างๆ สามารถเอาไปใช้ได้จริง ๆ เลย แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือสูตรสำเร็จสำหรับแบรนด์แฟชั่นออนไลน์ล่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย เราสามารถกลั่นออกมาเป็นแนวทางที่ชัดเจนมากๆได้เลย นี่แหละคือบทสรุปที่เอาไปใช้ได้จริงเลย เป็นเหมือนคู่มือ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง. สร้างอิทธิพลผ่าน Who หรือก็คือการใช้คนที่สร้างแรงบันดาลใจได้ สอง. ต้องแม่นเรื่อง when คือรู้จังหวะในการออกของออกโปรโมชั่น สาม. กระตุ้นอารมณ์ ด้วยคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลแห้งๆ และสุดท้ายนำเสนอสินค้าโดยเน้นที่ความสวยความเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะ ทั้งหมดนี้ก็คือการเอา แปด ปัจจัยที่เราคุยกันมานั่นแหละ มาแปลงให้เป็น action สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนี้นะ คือในยุคที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ด้วยเหตุผล ด้วย Data เราพยายามจะหาเหตุผลมารองรับทุกอย่าง แต่บางทีกุญแจดอกสำคัญที่สุดในการขายของแฟชั่นออนไลน์ อาจจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายและจับต้องได้ยากกว่านั้นมาก นั่นก็คือคำว่า แรงบันดาลใจ คำเดียวก็อาจจะพอแล้วก็เป็นได้